ดูตอนออกตัวกันนะครับ ปัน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  โอเคก็สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง First Play อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดูรถที่ผมสร้างแล้วก็ เนิ่นนานมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แสงหาย เดินถอยหลังไป นะครับ เฮ้ยนั่นใครครับ นั่นใครครับ ใครหน้าใครครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูรถ ที่ผมสร้างมาครับ เยส เป็นไงล่ะครับ โอ้วิบากบังลมครับ ใช่ไหมครับน้องแฟง
ใช่ครับ
สู้กันเขียวได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
นี่ครับฮึ
ใจมึงล้ม
วิบาก
คือ
บังลมครับ ดู เป็นไงบ้างครับคุณแฟง วันนี้ก็ยังไม่ได้ยกเครื่องวางใส่เลยนะครับ เนี่ย จริงๆอืมมันก็ไม่ได้เป็น ดู ให้ทายเป็นไรครับ ติ้ง เป็นโครงร้อยครับ ดิมร้อยครับนี่ เนี่ยครับ อะไรเก่ามันยังไม่ได้ใส่ประกอบอันนี้ใส่แค่เฟรมร้อยยี่สิบห้า ก็แปลงหลายอย่างเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าอยากให้รีวิวเพิ่มหรืออยากให้รายละเอียดอะไรก็ ขอเข้ามานะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวก็จะทำเรื่อยๆนะครับ ใช่ไหมครับคุณแฟรงค์
เจอกันบนดอยครับ
ครับ เจอกันบนดอยครับ Enduro สายฮา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ